สวัสดีค่ะ JKS Channel นะคะ วันนี้ก็น้องบอยก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่าทำไมถึงร้องไห้นะคะ ก็จากไลฟ์สดกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้นะคะ ที่เราจะเห็นช่วงที่น้องแอนออกมาร้องเพลงปริญญาใจนะคะ น้องก็อินกับเพลงนี้ที่น้ำตาก็จะคลอตอนช่วงร้องเพลงนี้แล้วนะคะ เหมือนก็เพลงนี้ก็เข้ากับชีวิตของทั้งสองมากนะคะ กับเพลงจะเริ่มที่ว่ามีน้ำตาออกมาบ้างจากเพลงนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นที่ทั้งคู่ก็มีปัญหามากมายนะคะ วันเมื่อวานวันนี้อะค่ะวันที่วันที่มีการแสดงเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ที่แสดงช่วงกลางวันแล้วนะคะ ก็มีอุบัติเหตุ มีรถน้องแอนคันที่แดนเซอร์นั่งนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็น้องบอยบนเวทีก็หน้ามืดเหมือนจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาแสดงช่วงเย็นน้องก็รู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่ผู้คนมาให้กำลังใจมากมายนะคะ ก็ลองไปฟังดูว่าทำไมถึงร้องไห้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ
เมืองย่ำใดก็ไห้อ๋อเมื่อคืนนี่บอกครับ เมื่อคืนคือมันหลายความรู้สึกมาก เมื่อวานนี้คือผมมีความรู้สึกว่าเหนื่อย คือหน้ามืดบนเวทีตอนไปงานกลางวัน เพราะว่าเขาเล่นกลางคืนอยู่สารคามสอดแจงแมันบ่ครับ ก็รีบกลับมานอนได้พอดีอยู่ที่สารคามเลิกตีห้าก็เลยดีหน่อย ได้กลับมานอนเยอะ ได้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 กลับมานอนเร็วนะครับ แต่ก็ก็มาถึงบ้านที่ขอนแก่นก็ประมาณหกโมงเช้านะครับหกโมงกว่า ก็สิบโมงก็ต้องตื่น จริงๆตั้งนาฬิกาไว้เก้าโมงนะครับ แล้วทีนี้สิบโมงก็ตื่น ตื่นมาคือเฝ้าแต่งหน้าผมมันยังไปโทรแดนอีกว่าแอน เอ้าทำไมไม่ปลุกพี่ คือเขาเห็นแบบผมนอนหนึ่งสิเนาะก็อยากให้นอนแน่นอนล่ะ แล้วทีนี้ก็รีบรีบลุกขึ้นมาแต่งหน้า แล้วทีนี้บอยกินไอ้นั่นไงครับ กินเยลลี่ที่ทำให้หลับอะแล้วทีนี้มันเหมือนกับ ยานอนหลับมันออกฤทธิ์อยู่ แต่เราแต่เราต้องลุกขึ้นมาทำงานแล้ว มันก็เลยเป็นสลึมสลือ แล้วที่นี่ก็ฟ้าวแต่งหน้าเสร็จสิบเอ็ดโมงก็ออกจากขอนแก่นสิบเอ็ดโมงมันก็ใช้เวลานะครับ กว่าจะมาถึงหนองบัวลำพูนะครับ ในระหว่างทางที่เร่งรีบอยู่ผมขับรถเองเพราะผมเป็นคนขับรถเร็วนะครับ ไม่ให้อาร์ตครับ แล้วที่นี่ในขณะที่ขับรถอยู่นั่นก็ไลฟ์สดไปด้วยเนาะผมก็ขับรถอย่างเร็วนะครับ เพื่อที่จะรีบไปหนองบัวลำพูเพราะขึ้นเวทีหนองบัวลำพูคือบ่ายโมงกระทั่งฝ่าวไปพ่อไก่สีหอดงานไลฟ์สดตัดน่ะเพราะว่ามันมีเรื่องรถรถแดนเซอร์ รถแดนเซอร์แอนนะครับรถมิซูของแอนน่ะปาเจโร่ของแอนน่ะ โดนชนแต่คนไม่เป็นไรคนบ่เป็นอย่างเลยคู่กรณีก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่รถโดนชน แล้วทีนี้มันก็ต้องแบบ มันยากไหมครับ เออมัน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 ต้องก็คืออย่างเนาะทั้งเขาต้องฝ่าวไปขึ้นเวทีอย่างสินะผมก็ห่วงแอน ผมก็สงสารเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้คือไม่ใช่ปิดบังแต่เราไม่อยากให้ใครรู้จริงๆรถตู้กับพึ่งชนก่อนหนานั้นนะครับก็คือตอนนี้ก็คือแอนก็เช่ารถใช้ แอนก็เช่ารถใส่แล้วที่นี่รถปาเจโร่มีปัญหาอีกก็ต้องหารถ มา มาให้แดนเซอร์เพื่อที่จะไปทำงาน นะครับแต่ยังยังยังกำลังคิดกันอยู่ว่าเขาสิเฮ็ดจังได มันก็เป็นรายจ่ายเนาะมันก็เป็นรายจ่ายเช่ารถอย่างเงี้ยคือรถมันไปตลอดเขาตีไปสองแรงผุนเด้เพราะเช่าสำหรับใช้งาน ไปทำงานร้องเพลงงานแสดงแบบนี้มันต้องเช่าคาบวันต่อวันใช่ไหมครับ มันต้องเขาเขาคิดเงินเป็นสองมือ อืมเพราะมันเป็นแบบคาบคาบเส้นเกินเที่ยงคืนน่ะ ก็ยังคิดกันอยู่ว่าว่าจะยังไง เออแต่ว่าตอนนั้นคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละก็ให้คนเฝ้ารถแล้วก็รอเคลียร์กับประกันแต่แต่รถมีประกันอยู่ครับ รถมีประกันอยู่ แต่เราก็ต้องรีบขึ้นเวทีแล้วทีนี้ผมก็ไปห้องเพลงคือด้วยความที่แบบว่างัวเงียยานอนหลับด้วยเนาะขึ้นไปแล้วเต้นมันห่อนไหมฮะอยู่หนา อยู่หนางานอยู่อ่าหนองบัวลำพู บอยว่าหน้ามืดแต่เราก็มีความรู้สึกว่าฝืนฝืนเพื่อที่จะยืนยืนอยู่ตรงนั้นแบบ คือซอยกันร้องเพลงกับแอนนะสคริปต์เพลงมันก็ต้อง